วันนี้เราก็เช็คอินกันที่อนุสาวรีย์นะคะ เราเพิ่งออกจากโรงแรม กำลังจะไปที่จ๊อดแฟร์กัน เพื่อที่จะไปกินทะเลถังแหละ แต่น้องน่าจะหิวแล้วแหละ เห็นใบไม้ก็ต้องแวะกินก่อน เดินมาตามทางลัดคลองมาค่ะ ทางลัดเนาะ ก่อนที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า ทางนี้เดินไม่ไกลค่ะ แป๊บเดียว แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะ จ๊อดแฟร์ วันนี้ฝนตกนะ มาถึงแป๊บเดียวฝนก็ตกหนักเลย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะวันนี้ เราก็เดินดูของรอบๆก่อนเนาะ เราก็ไปกินทะเลถังกัน นี่เรามาเพื่อสิ่งนี้เลย ดูสภาพนะคะ ตอนได้ของมา คือถ่ายไม่ทันค่ะ หิวมาก รีบกินกันใหญ่ เสร็จแล้วก็ไปเดินดูเสื้อผ้าให้น้องหมาน้องแมวต่อค่ะ